การบริหารงบประมาณสุขภาพ ปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการลดงบผู้ป่วยในยุคที่ระบบสุขภาพสาธารณะเผชิญกับความท้าทายมากมาย การบริหารงบประมาณเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องให้ความสนใจแต่ที่น่ากังวลคือกรณีล่าสุด ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. ประกาศลดงบผู้ป่วยในซึ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลมาจากการบริหารความเสี่ยงที่ไม่เพียงพอและการโยนให้โรงพยาบาลและประชาชนแบกภาระ สปสช.ได้ประกาศว่างบประมาณปี 2568 ไม่เพียงพอจ่ายค่าบริการผู้ป่วย ในที่อัตรา 8,350 บาทต่อ JTW จึงต้องปรับลดเป็น 7,600 ถึง 7,800 บาท โดยแจกแจงให้แก่ 13 เขตสุขภาพทั่วประเทศ ประกาศนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากโรงพยาบาลต่างๆ ที่ต้องเผชิญกับปัญหาสภาพคล่องค่ายาวัสดุทางการแพทย์และการจ่ายค่าเวรที่ล่าช้า แต่ที่น่าสนใจคือปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เป็นผลมาจากการบริหารความเสี่ยงที่ไม่เพียงพอของสปสช.ซึ่งไม่ได้ประเมินสถานการณ์และหาทางลดผลกระทบทั้งโรงพยาบาลและประชาชนแทนที่จะจัดการความเสี่ยงสปสช.กลับโยนให้โรงพยาบาลแบกภาระโดยยิ่งรักษาผู้ป่วยมากเท่าใดงบประมาณก็ลดลงเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดการปรับลดงบผู้ป่วยในไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่เป็นเรื่องเรื้อรังที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการบริหารกองทุนของสปสช.ที่ไม่มีการคาดการณ์และจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ คำถามที่น่าสนใจคือทำไมสปสช.ถึงไม่ได้ใช้งบกองทุนอื่นที่เหลือเช่นงบสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค PP หรืองบฟิสเคจูมาอุดกองทุนที่ขาดซึ่งเป็นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากกว่า สรุปการลดงบผู้ป่วยในเป็นเพียงอาการของปัญหาที่ลึกซึ้งกว่าคือการบริหารความเสี่ยงและกองทุนที่ไม่มีประสิทธิภาพซึ่งต้องการการแก้ไขอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันผลกระทบต่อระบบสุขภาพสาธารณะในระยะยาวคำถามที่คงค้างอยู่คือสปสช.จะมีมาตรการอะไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้และจะมีการเปิดเผยข้อมูลการใช้งบกองทุนอื่นๆอย่างโปร่งใสหรือไม่ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด